ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทางมอนเรศวรที่เชิญผมมาพูดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งต้องขอบคุณที่มอนเรศวรเนี่ย กรุณาตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการเรื่องสงครามยูเครน นะครับหนังสือนี้เนี่ยถ้าจะคุยสักนิดหนึ่งก็คงเป็นหนังสือเรื่องสงครามยูเครนเล่มแรกที่เป็นภาษาไทย นะครับเพราะว่าถ้าหลายท่านเห็นเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสงครามยูเครนที่ออกเป็นภาษาอังกฤษ นะครับแล้วผมเชื่อว่าหัวข้อสงครามยูเครนเนี่ย วันนี้เราคุยกันเนี่ยเป็นวันที่หกร้อยสามของสงคราม นะครับจะเห็นอย่างหนึ่งว่าไม่น่าเชื่อ นะครับแต่ถามว่าสงครามจะสิ้นสุดในระยะเวลาสั้นๆไหมคงอีกระยะหนึ่งก็แปลว่าหัวข้อสงครามชุดนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นที่ชวนคิดแล้วก็ชวนคุยแล้วสำคัญเนี่ยยังเป็นประเด็นที่จะส่งผลกระทบต่อสังคมไทยอีกพอสมควร ผมคิดว่าสงครามยูเครนเนี่ยเป็นสถานการณ์ใหญ่ที่ซ้อนกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับถ้าเราเอาเส้นเวลาเนี่ยโควิด สิบเก้า ระบาดจริงๆเนี่ยแม้ว่าจะใช้โควิด สิบเก้า คือปี หกสอง เนี่ยแต่ของจริงผมคิดว่า ปัญหาการระบาดใหญ่เนี่ยเริ่มขึ้นที่ต้นปี หกสาม นะครับแล้วถ้าเราสังเกตดูเนี่ยพอกุมภาหกสี่สงครามยูเครนก็เกิดแปลว่าโจทย์สองโจทย์เนี่ยมันทับซ้อนกันแปลว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ที่เกิดจากทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า และวิกฤตเศรษฐกิจจากสงครามยูเครนเนี่ยก็ทับซ้อนกันหรือที่ผมใช้คำว่าเป็น double crisis นะครับหรืออีกมุมหนึ่งในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย อาจจะดูดีคือไม่มีปัญหาวิกฤตพลังงานนะครับแต่พอในสถานการณ์สงครามยูเครนเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดคือวิกฤตพลังงานเนี่ยตามมา แล้วตามมาใหญ่อีกชุดหนึ่งคือวิกฤตอาหารนะครับสังคมไทยอาจจะนึกไม่ถึงสงครามยูเครนพาเรื่องที่สำหรับพวกเราที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยคือวิกฤตปุ๋ย นะครับราคาปุ๋ยเนี่ยขึ้น การที่ราคาปุ๋ยขึ้นจาก ปลายปี ช่วงของปี หกสี่ ที่สงครามยูเครนเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเป็นผลพวงโดยตรงเลยจากสงคราม นะครับเราอาจจะโชคดีนิดนึงเผอิญเป็น สังคมที่ทานข้าวเจ้า แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นสังคมที่ทานข้าวสาลีทานขนมปัง นะครับหรือทานพวกอาหารแป้งที่เป็นแผ่นเช่นพวกโรตีเนี่ย จะเห็นชัดเลยว่าจะมีผลกระทบค่อนข้างหนัก เพราะว่าราคาข้าวสาลีเนี่ยขึ้นมาก นะครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยมันมีโจทย์สงครามทับซ้อนอีกชุดหนึ่งคือสงครามตะวันออกกลางก็เป็นความน่ากังวลนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย สังคมไทยอาจจะต้องเตรียมตัวใหญ่คือรับเงื่อนไขวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ถ้าสงครามตะวันออกกลางเนี่ย เราจะเห็นโจทย์ชุดหนึ่งคล้ายๆกันคือวิกฤตพลังงาน แปลว่าวิกฤตพลังงานจากสงครามยูเครนเนี่ยก็จะมาเกิดซ้ำอีกใน วิกฤตของสงครามตะวันออกกลางแปลว่าถ้าสมมุติเรามองข้ามช็อตจากวันนี้ที่เราคุยกันในช่วงเดือนตุลาเนี่ยผมคิดว่ามองข้ามช็อตไปปีหน้า ปีหน้าอาจจะไม่ค่อยสดใส นะครับอาจจะเป็นปีที่พูดถึงในชีวิตส่วนตัวก็แปลว่าอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันสักนิดนึง นะครับ แปลว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวที่อาจจะเผชิญกับวิกฤตทั้งเศรษฐกิจวิกฤตพลังงานนะครับรวมถึงโจทย์ที่จะตามมาอย่างแน่นอนคือปัญหาวิกฤตค่าครองชีพ หนังสือเล่มนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นการเขียนตั้งแต่เริ่มต้นของสงคราม นะครับว่าที่จริงเนี่ยผมเริ่มเขียนบทความสงครามยูเครนเนี่ยก่อนสงครามเกิดสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วในกรณีของหนังสือเนี่ยก็เอางานหลายส่วนที่เขียนกับอีกส่วนหนึ่งเป็นงานที่ยังไม่ตีพิมพ์ นะครับหนังสือมีทั้งส่วนที่เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศส่วนที่เป็นเรื่องปัญหาระหว่างยูเครนกับรัสเซีย กับอีกส่วนหนึ่งที่หนังสือนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องมิติของสงครามจริงๆนะครับแล้วก็เกี่ยวโยงกับภาพที่เราเห็นหลายท่านที่ดูข่าวต่างประเทศดูข่าวสงครามยูเครนเนี่ย จะเห็นโจทย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามโดรน สงครามปืนใหญ่หรือบรรดาอุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลายนะครับซึ่งท่านอาจจะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้เป็นต้นนะครับ ก็อยากจะฝากว่าสถานการณ์สงครามเนี่ยดูเหมือนจะไกลบ้านเรา สงครามเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปี หกห้า เพราะฉะนั้นผลต่อเนื่องเนี่ยมันมันไม่ไกล วันนี้สังคมไทยไม่ได้อยู่ไกลจากสงครามยูเครนแม้ว่าในทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะดูไกลกัน นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็คงเป็นเหมือนความพยายามที่จะให้ความรู้ซึ่งต้องขอบคุณทางมอนเรศวรนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางสำนักพิมพ์เนี่ย ช่วยกันนาตีพิมพ์เพราะว่าผมคิดว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกโจทย์ไกลแต่วันนี้ต้องเรียนว่าโจทย์สงครามยูเครนในโลกสมัยใหม่เนี่ยแม้ว่าไกลทางภูมิศาสตร์แต่ผลกระทบไม่หนีจากเราเลยและเราก็หนีไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับ